สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ วันนี้ก็มาพบกับรายการอาจารย์จักษุทิพยากร คราวนี้มาถึงเดือนมีนาคมกันแล้ว วันนี้ถือว่าลงคลิปเร็วนะ เพราะลงในช่วงมกราอยู่เลยนะทุกคน มีเวลาได้วางแผน อุ๊ย เห็นเสียงแล้วก็ดีใจ โอเค มาต่อกันนิดนึง ทีนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่กำลังรอคอยนะครับกำลังรอคอย LINE Shopping ตอนนี้นะครับแอดมินทำ LINE Shopping เสร็จแล้วนะครับ ผมสามารถ add ไลน์แอดมาได้เลยนะครับ อุ๊ยอาจารย์ไพ่ทั้ง5ใบได้ไพ่อะไรบ้างครับเนี่ย
โชคดี โชคดีมาก
แอดมินเห็นก็แบบ
สตันเลยใช่ไหม <laughs> คือชาวลัคนาราศีกรกฎนี่ดีต่อเนื่องมากเลยนะ
ใช่ <laughs> ครับ
เพราะว่าไพ่ใบกลางเนี่ย ได้เบอร์17เป็นเศียรพระวิษณุกรรม
ครับผม
นะเศียรที่เกี่ยวกับนายช่างของเหล่าเทวดาที่เอาแบบความรู้สืบเนื่องมาสอนมนุษย์เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องอะไรเกี่ยวกับช่างอะ
ครับ
นะคะ ดีมากเลย แล้วอันนี้เบอร์41เป็นเศียรของปู่สุกราจารย์
ครับ
ซึ่งไม่ค่อยออกเลยนะคะนะสุกราจารย์เนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าท่านมีความรู้น่ะ
ใช่ ครับ
มีความรู้แบบว่าถ้าพูดทางฮินดูก็เหมือนแบบว่า เป็นพระอาจารย์ทางอสูรน่ะ
ทางอสูร
มีเขาเรียกอะไรคาถา
มีวิชา
เด่นเด่นเลยนะก็คือเรื่องมนต์มหามนุษยู
ครับ ครับ
นะคะที่แบบว่าเหมือน คนตายอย่างเงี้ยท่านสามารถทำพิธีแล้วให้ฟื้นขึ้นมาได้
ฟื้นขึ้นมา
มนต์อันนี้เรียนยากมากเลยนะ
ครับ
แล้วก็ เบอร์77นี่ก็จะเป็นเศียรของปู่ฤาษีหน้าวัวนะคะ
ครับผม
แล้วไพ่สรุปเป็นเศียรหนุมานกับองค์พ่อพิฆเนศ
โอ้ย
ดีมากดีมากกรกฎดีต่อเนื่องนะคะแล้วคือภาพรวมเนี่ยชาวกรกฎคน
ครับ
บางคนเอาบางคนละกันนะคะเกณฑ์เนี่ยคือได้บ้าน บางคนได้มาแล้วด้วย
ครับ
ได้หรือว่ามีแนวโน้มที่จะสร้างบ้านสร้างอะไรมาตั้งมีโปรเจกต์มาตั้งแต่สิ้นปีแล้ว
ครับ
นะคะ หรือว่ามีแนวโน้มที่จะได้บ้านใหม่อ่ะ
ครับ
นะคะถ้าไม่ปลูกบ้านสร้างบ้านก็ถ้าเช่าบ้านใช่ไหมก็ จะได้เช่าบ้านที่มันดีขึ้นอ่ะ มีเกรดขึ้นอะไรดีขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่า
อัพฐานะนะครับ
ใช่หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยแบบนี้ก็ได้หรือบางคนแบบว่าไม่เช่าและฉันซื้อคอนโดได้และอะไรทำนองเนี้ย
ครับ
หรือว่าไม่เช่าและหรือว่าเบื่อคอนโดแล้วนะคะไปซื้อบ้านแล้วก็จะซื้อได้สำเร็จนะอันนี้ตีความหมายว่าถ้าใครทำธุรกรรมไว้ตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วหรือยื่นกู้แบงก์อ่ะกุมภาเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะได้บ้านใหม่ด้วยนะ หรือว่าบางคนอยากขายบ้าน
ครับ
อย่างที่บอกไงอยากขายบ้านเก่าแล้วก็ไปซื้อบ้านใหม่ที่มัน up level ใหญ่กว่าเลยว่าก็สามารถทำได้สำเร็จด้วย
ครับ
เพราะว่ามีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่อาศัยถ้าในจังหวะกุมภาเนี้ยไพ่มันขึ้นแบบนี้
ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดมันยังไม่สำเร็จนะคะภายในปีนี้แหละ กรกฎอาจจะได้ของใหม่ๆที่เป็นทรัพย์สมบัติชิ้นใหญ่แบบนี้
อืม
นะคะ สามารถทำได้และประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่าไพ่เศียรเป็นเศียรพ่อพิฆเนศนะคะอันนี้เราพูดถึงแบบ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับของสมบัติชิ้นใหญ่ๆแต่ถ้าใครไม่เข้าเกณฑ์นี้มันก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือว่า มีโอกาสที่จะรีโนเวทบ้าน
ครับ
นะไอ้ก๊อกน้ำรั่วซิงค์รั่วอะไรรั่วเงี้ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแต่งบ้านใหม่ อะไรทำนองเนี้ยคือแต่งบ้านใหม่ทำสวนใหม่นู่นนี่นั่นอะไรเกี่ยวกับบ้านนี่แหละนะคะ พูดถึงเรื่องการเงินเงินก็จะมีมาที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านนี่แหละเรื่องทรัพย์สินนี่แหละนะคะแล้วก็คือมีเงินเข้าดีด้วยนะคะ
ครับ
นะมีเงินเข้าอ่ะมีรายได้นะคะ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นกรกฎคนไหนที่รวยอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะรวยมากขึ้นจากอะไรล่ะรวยจากความรู้ตัวเองไง นะคะเศียรปู่สุกราจารย์เนี่ยเป็นเศียรที่เกี่ยวกับความรู้
ครับ
นะคะ เกี่ยวกับความรู้ความสามารถหรือว่า ความสามารถรอบตัวของตัวเองอ่ะที่จะเอาไปทำธุรกิจหรือว่าความรู้ความสามารถที่จะทำให้ตัวเองแบบรอดพ้นสถานการณ์ที่ยากจนน่ะ
ครับ
ที่จะต้องไปจนอะไรเงี้ยคือกรกฎก็ดิ้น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 น่ะ โดยใช้ความรู้ความสามารถอ่ะไม่รู้จะเลือกด้วยอะไรไงแต่เขาสามารถทำได้แล้วก็จะได้บ้านได้เงินได้รถได้มาได้ทรัพย์สมบัติมานะคะกรกฎเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ เก่งมากเลยนะครับชาวกรกฎ
เก่งเก่งก็หมุนรอบตัวนะเก่งมากนะคะแล้วก็เศียรนี้ก็เหมือนกันก็ได้วิชาความรู้จากเศียรปู่เหมือนกันนะก็คือรวมๆแล้วกรกฎอาจจะมีชื่อเสียงในงานในอาชีพที่คุณทำนะคะแล้วก็มีความรู้รอบตัวเลยสามารถก่อร่างสร้างตัวอยากได้อะไรก็ได้ภายในปีนี้เพราะว่าดวงขึ้นมาก
ครับ ครับ
นะคะดวงขึ้นมากต้องรีบคว้าไว้ก่อนนะจะจังหวะที่มันจะได้สมบัติชิ้นใหญ่ๆจะอยู่ที่ปีนี้เลยถ้าพลาดจากปีนี้ไปแล้วนะมันก็จะได้มายากนิดนึง
ครับผม
นะ แล้วก็บางคนกรกฎมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบเฉียบพลัน ปัจจุบันทันด่วนนะคะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นสมมติไม่เคยมีแฟนเลย แต่อยู่ดีๆตกลงมีแฟนปุ๊บแต่งงานปั๊บเลยมีลูกเลย
โอ้สายฟ้าฟาด
เร็วมากแล้วบางคนตกลงมีแฟนปุ๊บได้บ้านใหม่เลย
อุ๊ย
เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
เป็นอะไรที่แบบปุบปับเร็วฉับพลัน
ใช่ใช่คือมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่แบบหน้ามือหลังมือเลย
ครับ ครับ
นะคะเร็วมากเร็วมากกรกฎคนไหนแบบ สมมติหากินคนเดียว
ครับ
ยังไม่รวยอย่างเงี้ยพออยู่ดีๆมีผู้ชายมาแบบเนี้ย ผู้ชายเขาอุปถัมภ์
ครับ
ปุ๊บมีความโชคดีเลยได้เงินเลย ได้เงินได้บ้านได้รถได้โชคเลยอ่ะคือเหมือนมีคนอุปถัมภ์เลยเพราะว่าในไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ที่แบบดีแล้วเป็นไพ่ที่แบบรวดเร็วด้วย
ครับ ครับ
คือโชคลาภจะมาแบบรวดเร็วบางคนไม่ได้มีดวงเรื่องคู่เรื่องอะไรอุปถัมภ์นะก็จะเป็นเรื่องงาน ที่แบบมีความรู้ไงมีความรู้ความสามารถใช้ความรู้ความสามารถหนึ่งสมองสองมือ
ครับ
แล้วเป็นงานอะไรที่แบบต้องทำแข่งกับเวลาแล้วทำแล้วประสบความสำเร็จด้วย
ไว ครับ
แล้วก็ไอเดียมันเจิดคือกรกฎจะแบบทำงานหนักแล้วคือสมองไม่หยุดคิด นะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าไอเดียมันเกิดขึ้นแป๊บเดียวอ่ะแล้วกรกฎคือทำปุ๊บสำเร็จเลย
มันมาปุ๊บทำปั๊บได้ปั๊บเลย
ใช่ใช่เขาเร็วแล้วทำปุ๊บเนี่ยสำเร็จเลย
ครับ
คือมันการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาค่อนข้างรวดเร็วแล้วแบบกระทันหันไง
กระทันหัน
บางคนกรกฎแทบจะปรับตัวไม่ทันเลยนะกับไอ้ความรวยที่มันเข้ามา
ครับ
เขาเรียกว่าความรวยถาโถมเข้ามาโดยไม่รู้ตัว
อืม
ต้องใช้คำนี้
อุ๊ยมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งบ้างไหมเนี่ยอาจารย์
ถ้าดูจากภาพก็มีโอกาสนะ
อืม
มีโอกาสนะ
มีโชคก็ได้ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ได้แต่ไพ่ดีๆแล้วคือชะตาพลิกฟื้น
ครับ
เลยฟื้นเลยจากคนที่สมมติคนไม่เคยมีอ่ะปุบปับรับโชคอยู่ดีๆเด้งขึ้นไปสู่สังคมที่แบบไม่เคยเจอ
ครับ
สมมติว่าสังคมฐานะปานกลางเนี้ยอยู่ดีๆไปแต่งงานกับเศรษฐีแบบเนี้ย ปุบปับต้องขึ้นไปสู่อีกสังคมหนึ่งของคู่ของเราเงี้ย
ครับของคู่ครับ
คือบางทีอาจจะแทบจะปรับตัวเองไม่ทันเลยด้วยซ้ำอ่ะกับความโชคดีตรงนี้นะคะก็ถือว่า ในจังหวะเนี้ยกรกฎเนี่ยมีดวงขึ้นมากเลยนะคะก็ให้รีบคว้าไว้แล้วก็พยายามแบบทำบุญสวดมนต์ไหว้พระมากๆนะอย่าผิดศีลนะปีนี้เขาบอกว่าต้องเป็นปีที่ทุกคนต้องรักษาศีลนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีภัยพิบัติมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็คนที่รักษาศีลเนี่ยจะมีโชคแล้วก็จะปลอดภัยนะคะกรกฎดวงขึ้นก็ต้องให้ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะนะงานก็ดีนะคะงานก็จะมีแบบว่ามีคนช่วยเหลือ นะมีคนช่วยเหลือยิ่งเราทำงานเกี่ยวกับ คนอายุน้อยนะคะก็จะนำโชคมาให้เรานะคะแล้วก็ความรู้ความสามารถจะทำให้งานของคุณมันโดดเด่น
ครับ
เหนือคู่แข่งเหนือคู่แข่งแล้วทีนี้เงินก็จะเข้าปุ๊บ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 เลยนะเรื่องการเงินกรกฎไม่มีปัญหานะคะยอมเหนื่อยหน่อยแล้วก็แลกกับเงิน
ครับ
แลกกับชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเพราะว่าความจนน่ะมันน่ากลัวบอกไว้เลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องบ่นว่าเหนื่อยมีงานอะไรเข้ามากรกฎสู้แหลกเลยนะคะแต่ว่าก็ต้อง
สู้ทำ
ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะกรกฎอาจจะแบบเหนื่อยล้าจนแบบไม่ไหวอะอะไรประมาณนี้งานก็เยอะเงินก็เยอะความรวยก็เข้ามาฉันก็อยากคว้าฉันก็เลยโหมงานหนักไง
ครับ ครับ
โหมงานหนักอาจจะไม่สบายตรงนี้ก็คือให้ระวังเรื่องสุขภาพหนึ่งคือความเครียดแล้วก็โรคกระเพาะนะคะแล้วก็โรคที่มาเกี่ยวกับกระดูก โรคเกี่ยวกับกระดูกฟันอะไรเงี้ยแล้วก็โรคเกี่ยวกับการปวดหลัง
ครับ
แล้วอีกอันนึงก็เกี่ยวกับเรื่องแพนิค อันเนี้ยนะ
ครับก็ระวังไว้
วิตกกังวลวิตกอะไรประมาณนี้นะก็ระวังไว้นิดนึงแล้วก็
ครับ ครับ
กรกฎบางคนอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้
ครับ
นะคะอันนี้ก็คือให้ระวังไว้นะคะนอกนั้นกรกฎดีหมดนะคะบอกแล้วดีหมดนะคะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเฉียบพลันรวยแบบเฉียบพลันรวยแบบกระทันหัน
โอ้ยเดี๋ยวจะไปตั้งเป็นชื่อคลิปเลยอันเนี้ยวลีนี้เด็ดมาก
นะคะ ไป ใช่ใช่ประมาณนี้นะคะของกรกฎนะก็อวยพรให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะเฮงเฮง คว้าเงินให้ได้มากที่สุดภายในปีนี้เลยเพราะดวงคุณดีจริงๆนะคะ
แต่ถ้าใครยังคิดว่าดวงตัวเองยังติดขัดทำอะไรก็ไม่ขึ้นสักทีทำไมอาจารย์บอกจะรวยไม่รวยสักที
อืม
แอดมินแนะนำเข้ามาดูโปร เฉพาะเจาะจงเรื่องกรรมไปเลยแบบเต็ม steam เรื่องกรรมไปเลยสำหรับเรื่องกรรมเลยว่าคุณติดกรรมอะไรมาไม่ว่าจะเป็นในอดีตชาติหรือในปัจจุบันแล้วคุณต้องแก้ยังไงเพื่อให้มันหลุดกรรมตรงนี้
บาง
ชีวิตคุณจะได้โล่งกว่านี้นะอาจารย์
ใช่บางทีมันติดไงบางทีติดอ่ะเคยฆ่าคนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คนก็อาจจะเป็นลูกคนไงอาจจะเป็นเรื่องเด็กอย่างเงี้ย
อุ้ย
อาจจะไปตีหมาตายก็ไม่รวยได้นะ
ขนลุกติดคือคนติดเรื่องนี้หลายคนมากอาจารย์ตั้งแต่แอดมินทำกับอาจารย์มา
<laughs> เยอะ เยอะเยอะจริงๆเยอะจริงๆขนาดบางทีแค่ตีหมาหลังหักแล้วมันตายอย่างเงี้ย
ครับ
ชีวิตก็ไม่รวยแล้วนะเพราะว่ามันแรงอาฆาตไงมันก็จองเวรเราเงี้ยเด็กก็จองเวรแบบเนี้ยมันก็ทำให้เราดวงขึ้นไม่สูงสุดของชีวิตเราตามที่ในสิ่งที่เราควรจะเป็น
อาฆาต ครับ ครับ
หรือเราติด วิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรดันทำให้เราเสียสุขภาพเงี้ย
ครับ
สุขภาพดวงเราจะรวยใช่ไหมดันมาสุขภาพเราไม่ดีมันก็ไป
ใช่ อืม
drop ที่เราไม่มีแรงจะไปทำมาหากินให้มันรวยเหมือนดวงที่มันกำลังจะขึ้นอย่างเงี้ยมันก็คือมันขัดกันเยอะ
ครับ ขัดอืม
เพราะฉะนั้นก็คือเราดูดวงดูได้แต่เราก็ต้องพิจารณาด้วยว่าเหตุและผลว่าเราเคยไปทำอะไรไว้ในอดีตอย่างคนที่เขาใสๆสวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานทุกวันทุกวันนะพอถึงจังหวะนี้ปีนี้เขารวยเขารวยเลยเพราะเขาไม่เคยสร้างบาปไง
ใช่ ครับ
เขามีแต่ให้ทำบุญสวดมนต์เนี้ยมันก็ขึ้นสูงสุดเลยได้แต่คือมันเป็นไปตาม
พื้นดวง
แรง พื้นดวงกับตามแรงบุญแรงกรรมที่เราทำด้วยนะคะแต่ว่าที่อ่านเนี่ยอ่านเป็นแบบโดยรวมเป็นแมสมันก็เลยแบบอ่านตามไพ่เนี่ยมันดีอยู่แล้วไงแต่ดวงแต่ละคนอาจารย์ไม่ได้ดูนะคะนะถ้าสนใจก็ติดต่อมาแบบที่น้องแอดมินบอกแล้วกันนะคะ
ครับ แมส ใช่เพราะว่าตอนนี้มีโปรอยู่รีบทักมานะครับสวัสดีครับ
นะ